สวัสดีครับ วันนี้ลุงไพรัตจะพามาดูสวนฟักทองของเรานะครับ ปลูกแบบใส่ถังดำตอนนี้อายุได้ สี่สิบเก้า วัน เดี๋ยวพาไปดูกันเลยครับ นี่เลยครับฟักทองของเรานะครับ นะยอดใหญ่ใบงามนะ ลุงไพรัตใส่ปุ๋ยสูตร สิบหก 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 แล้วก็ต่อด้วย แปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ นะเพราะเขาเริ่มที่จะติดดอกออกผลนะฮะนี่ครับ เริ่มที่จะ ติดดอกแล้วก็ออกผลนะฮะยอดใหญ่ยอดงามนะครับ ยอดใหญ่ใบงาม ดินดีปุ๋ยดีดูแลดีๆนะครับ นะฮะตอนนี้ลองเอามาทดลองปลูกใส่ค้างถั่วนะครับใส่ค้างถั่วนี่อีกลูกหนึ่งนะครับนี่พามาดู นี่ก็อีกลูกหนึ่งนะฮะ นี่ดอกยังไม่บานเลยนะฮะแต่ลูกเริ่มใหญ่แล้วนะครับ นะฮะวิธีการปลูกแล้วก็การใส่ปุ๋ยนะครับนะฮะอย่างที่บอกนะฮะใช้ปุ๋ยสูตร สิบหก สิบหก บำรุงต้นกิ่งใบยอดให้สมบูรณ์แข็งแรง นะครับแล้วพอเขาเริ่มติดลูกนะฮะ นะครับเราก็ใส่ปุ๋ยสูตร แปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ ว้าวว้าวนู่นก็อีกลูกหนึ่งนะครับ นะลูกใหญ่ดอกใหญ่เลยนะครับ <laughs> นะครับก็ได้ผลดีนะฮะแล้วคืบหน้ายังไงลูกใหญ่ขนาดไหนนะครับลุงไพรัตจะนำมาทำคลิปบอกต่ออีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงครับ